ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้พอเตรียมท่ามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ ครับ
มีแต่ครับเนาะบ่หลมจักเที่ย
วันที่ศุกร์วันศุกร์ที่14
แต่ว่ากับเมื่อเซเว่นอยู่ที่มันจะแวะ หาแวะแถวบ้านจะคลิปสองคลิป คลิปไทย ให้พอเตรียมพาไปด้วย
บน เครื่องอยู่ ใช่ไหมตั้งใจเนาะ วิ่งโลด2กับ3จับคู่23 24กลับกันซื้อเรียกว่าลายดอก32 34 42 43กันเบิ้ล22 33 44เบิ่งกระส่งหลายแต่ว่าเลขบ่หลายตัวดอกมันเลขนั่นซื่อ เน้น 23 24 32 34เน้นสี่หาง ส่วนนี้ก็ตัวกันตัวรองนะครับเนาะ นี่
อันนี้บนอย่างเดียวมันบ่นี่
บนอย่างเดียว เน้น3 2 3 2 4 3 2 3 4 4 2 4 3นี่ตัวกลับไปซื้อ นี่คือบน 2 3กันเบิ้ล
ล่างก็มีกันเบิ้ล
แมน 1
1 1 2 2
ตัวนี้ <laughs> กันเนาะเดี๋ยวนี้นอนเบิ้ลดูลาย
เบิ้ลดูอะไรไม่ตกกันเด้
ตัวกัน ส่วนตัวเน้น 1 2 1 3 2 1 2 3ซ้ำนี่เน้นสี่คู่ อันนี้ก็เน้นสี่คู่บนเน้นสี่คู่ล่างเน้นสี่คู่ เราก็มีตกกันตัวนั่นน้ำเนาะ FC เนาะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
พี่น้องเขาแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนาของ เซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่14ตุลาคม 2565นะครับเด้อ ส่วนบนก็วิ่งรูด2กับ3เนาะครับเนาะ จับคู่ก็มี2 3 2 4 3 2 3 4 4 2 4 3ตัวกันตัวร่องกับ2 2 3 3 4 4เนาะครับเนาะ ส่วนตัวเน้นกับ2 3 2 4 3 2 3 4นะครับเนาะล่างวิ่งรูด1กับ2นะครับเนาะล่างวิ่งรูด1กับ2จับคู่กับ0 1 0 2 0 3 1 2 1 3 2 1 2 3นะครับเนาะ ตัวกันตัวร่องกับ1 1 2 2นะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับผม จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เพชรคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม